จนกว่าครูจะสั่งหยุดนะพร้อม ไป ทำเลยเร็ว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 
ได้กลับมาซ้อมด้วยกันวันแรก
เร็วกว่านี้ดิ
หลังจากที่
เร็วกว่านี้
ผ่าตัดไปหนึ่งเดือนนะ
เร็วกว่านี้ได้ไหมเร็วกว่านี้ได้ไหม
มันโดนอีกแล้ว
เร็วกว่านี้ดิ
ได้คู่ซ้อมกลับมา
เร็วกว่านี้ดิ
เร็วทั้งคู่
ทำไมมันเร็ว แค่นี้เหรอ
ซอยให้เร็วซอยให้เร็ว
เร็ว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 
ซอยเร็วเตะเร็ว
มา ห่างๆกันเนี่ยรักกันอีกแล้ว
ทอยไปอยู่ของตัวเองลูก
รักกันดีตีกันตายใช่ไหมเนี่ย เอาไป
ได้ไม่อยากได้
พอพอ
แล้ว
พอพอมาดิ มาดิ เดี๋ยวครูตีแทนเลยเนี่ยครูหมั่นไส้เนี่ยอยาก
ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
ไม่พอเลยอ่ะ
อยู่ตรงนี้แหละคนละมุมเลยเออ
เออหนูอยู่นี่แหละ
ที่ตรง
คนละมุม อยู่ตรงมุมนี้แหละไม่ต้องพูดถ้าขยับมาหากันวันนี้ไม่ต้องพัก
นี้อ่ะ อ่า
โอเคไหมครับไป ให้เร็ว ขาห่างหน่อยขากว้าง มาเอาใหม่ หันหน้าไปตรงนู้น แล้วซอยขาต่อเนื่อง เห็นแขนไหมแขนไปด้วย อ่ะขอเร็วๆพร้อม ให้เร็ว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  ให้เร็ว ออกกำลังกายเนี่ยเขายังเร็วอยู่เลยเนี่ย เร็วเร็ว สิบ เก้าทำไป แปด เจ็ดช้าแล้วช้าแล้ว หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยังไม่สั่งหยุดยังไม่สั่งหยุด หนึ่ง ศูนย์มา แค่ซอยขา
อ่ะ
ออกยกที่สองเตรียม ช้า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  เตรียมเตรียมหันหน้าไปนู้นทำหน้าหล่อๆเลยไป ให้เร็ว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  ให้เร็ว
ทีมเร็วหน่อยทีม
เฮ้ยอย่าช้าอย่าช้า แน่ มาเส้นนี้ไม่นับ ไปหยุดเส้นนี้ไหนบอกว่าอย่าขยับให้อยู่กับที่ดิเยี่ยมพร้อม เส้นที่สองกูไม่นับนะเพราะว่าทำเล่นกัน ให้เร็ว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  สิบ เก้าขากว้าง แปด เจ็ด หก ห้าเร็ว สี่ สาม สอง หนึ่ง มา นี่ขนาดเปิดพัดลมทำไมแก้มแดงจัง พร้อม โอ้ ไป ไปเร็วๆ ซอยเท้าให้เร็วหน่อยใครเร็วกว่ากันเร็ว เออ สิบ เก้า แปด เจ็ด โอ้ยเร็วๆกว่านี้ หก ห้า สี่ สามเร็วๆหน่อย สอง หนึ่ง มา อ่ะ แทงเข่านะครับอยู่กับที่พร้อมเตรียม
วันนี้ทอยดู เหนื่อยกว่าปกติเพราะว่าเพิ่งกลับมาออกกำลังกาย
แทงเข่าสองข้างเอ้ยแทงเข่าข้างเดียวก่อน
อย่างเป็นทางการครั้งแรก
แต่เราพลิกได้ไหมครับยกเข่าไปราวพลิกนะ อ่ะพร้อม ไป ไป สิบ เก้าสูงสูงแปด เจ็ด หก ห้า สี่ มองไปข้างหน้าสาม สอง หนึ่ง มาเปลี่ยนข้างครับ พร้อม ตั้งท่าเราพลิกด้วยปิดการตลอดครับไป สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาเปลี่ยนข้าง พร้อม ไป ตั้งการ มาเปลี่ยนข้าง พร้อม ไป มา เปลี่ยนข้าง พร้อม อ่ะพร้อมไม่พร้อมเนี่ย พร้อมนะต้องพร้อมนะ ไป มา เปลี่ยนข้างพร้อม ดีขึ้นแล้วแต่ว่าเท้านะครับพยายามเนี่ยชี้ไปหน่อยตั้งแนวขนานกันไม่เอาแบบนี้นะ เราเตะเราไม่ได้เตะอย่างนี้ เราเตะอย่างนี้ถูกไหมอ่ะพร้อมไป เฉียงไว้เฉียงไว้ มา อ่ะทีนี้เคลื่อนไหวมาข้างหน้าครับแทงเข่าเคลื่อนมาข้างหน้า ตั้งการ์ดการ์ดล็อกไหมครับ ล็อกการ์ดไหมอ่ะพร้อมเตรียม ไป มาเอาใหม่โทษทีครับคุณลืมบอกขออภัยที่ที่เคลื่อนที่มาข้างหน้า ตั้งการ์ดไว้หนึ่งสองสามเปลี่ยนขากลับเปลี่ยนข้างไป เฉียงหน่อยเข่าเฉียงหน่อยอ่า กลับเปลี่ยนข้างครับอ่าไป ลาวคิกลาวคิก ให้ครบให้ครบ พร้อม ไป ครั้งหนึ่ง แหมยังไม่ครบอีกเปลี่ยนข้าง ไป อ่ะพร้อม อันนี้เป็นเซตที่เท่าไหร่ครับ
สี่
เฮ้ย ไปกลับนับเป็นหนึ่งไปกลับนับเป็นหนึ่ง
เจ็ดที่สอง
พร้อม คุณนับเป็นหนึ่งเซตแล้วกันไป ตั้งการตั้งการ ไม่ตั้งการเริ่มใหม่เอากลับเป็นข้างทำดีๆไป ต่อยต่อยต่อยเท้าไม่ตรงลูกไม่เข่าตรงเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขนานหน่อย พร้อม ไป ตั้งการไว้ล็อกการไว้ บรรยากาศดีๆซ้อมกันบ่อย พร้อมไป ให้เร็ว อากาศไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พร้อมเดี๋ยวใจร้ายกูถล่มเลย พร้อม ไป เร็วอากาศอากาศ เออไป ไป อากาศ อ่ะทีนี้นะครับ แทงเข่ามาข้างหน้า หนึ่งสองอ่ะเหมือนเราเตะขาซ้ายแต่เราแทงเข่า เข้าใจไหมอ่าบิดสะโพกตามพร้อมเตรียม เอาจนถึงเส้น เลยเส้นแดง เลยเส้นแดงนี้ อ่ะพร้อมเตรียมบิดสะโพกด้วยไม่เอาแบบนี้ เข้าใจไหมครับบิดเอวด้วยพร้อมไป อ่านั่นแหละ ให้เร็วให้เร็ว สูงสูง อ่าอากาศไว้ หันหน้าอ่ะทีนี้หันหน้ามานี้ อากาศแทงเข่ากลับคืนไป อ่าบิดอากาศบิดไหล่หัวไหล่ด้วยเร็วๆยกให้ได้ อย่าตรงอย่าตรงอย่าตรงบิด เออ บิดดิ ใช่ไหมบิดกูบอกว่าถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้ทำไงแทงเข่าปุ๊บกระโดดถอยแล้วอะไร พร้อม ไป แทงเข่า อ่าบิดสะโพกบิดหัวไหล่ กลับไปไปใหม่ทั้งสองคนเลยครับ เมื่อกี้มาเป็นตัวตรงเลยบิดเยอะๆ ไป บิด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 อ่าบิด อ่าขากลับถอยแล้วแทงเข่าก็ได้ไป หันหน้ามานี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้ามานี้กระโดดกระโดดถอยหลังแล้วแทงเข่าไป อ่านั่นแหละ เออไป ให้เร็วบิดแทงเข่าให้เร็ว ยังช้าอยู่ อ่าพร้อม เซตที่สอง สู้ๆทำได้ไป แทงเข่าต่อเนื่องแทงเข่าต่อเนื่อง อ่าถอยกลับไป ถอยแทงเข่า ให้เร็วให้เร็วแล้วกาดด้วย ทำจนกว่าทำจะดีนี่แหละ ถ้าดีพักถ้าไม่ดีทำต่ออยู่อย่างเงี้ย
แต่ถ้าคนหนึ่งทำดีแล้วอีกคนหนึ่งทำไม่ดี
ก็คนทำไม่ดีไม่ต้องพักไงครับแต่คนดีได้พัก อ่ะพร้อม จริงๆทีมต้องดีกว่าทอยตอนนี้ใช่ไหมเพราะทอยเพิ่งหาย ครูเข้าใจทอยแต่ทีมซ้อมมาตลอดทีมต้องทำดีกว่าไหมครับ อ่าไม่ใช่ว่า กลายเป็นทอยจะดีกว่า พร้อม ตอนนั้นเราต้องเร็วกว่าแล้วไป เออ คนซ้อมบ่อยๆต้องทำให้ดี อ่าถอยกลับไปเร็วๆต่อเนื่อง
อืม เหงื่อเยอะดีวันนี้ทอย
บิดเยอะๆครับ
กลับมาครั้งแรก
หัวไหล่ด้วยหัวไหล่ตามหัวไหล่ตามเข่าอ่า อ่ะขอเดี๋ยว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 ถอยหนึ่งรอบ พร้อม แล้วให้ดื่มน้ำ ไป บิดเยอะๆบิดเยอะๆตั้งการ์ดไว้ ทำอย่าเซอย่าเซ อ่ะพร้อมถอยกลับไป ให้เร็วให้เร็วเออ โอเคอ่ะเชิด สองนาทีเชิด โชว์ ไป